ครับวันนี้เราจะมาปลด Gmail 2 นะครับ 2 Smart 4G Gen 5.0 นะครับตัวนี้เลย อันดับแรกเราก็เข้าโหมดนะก่อนนะครับ Volume ลบแล้วก็ Power นะครับ แล้วก็ กดเพื่อที่จะเข้า Recovery Mode นะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ต้อง เข้าใหม่นะครับ คือกด power กับปุ่มบนนะครับ เพื่อที่จะให้เข้านี่ได้แล้วนะครับ เข้ายากนิดนึงนะครับ ถ้าไม่มีเทคนิคก็จะไม่เข้า ทีนี้ก็เข้าไปเลือกอันที่2นะครับ แล้วก็กด power นะครับ โอเค จากนั้นก็เสียบสายนะครับ เสียบสายนะครับ ปึ๊บวางไว้ นะครับ ตัว Android มันขึ้นตกใจ เอ้าน้อย เลื่อนบ่ไปแล้วมั้ยเนี่ย อ๋อ เลื่อนบ่ไปแล้ว เป็นน้ำยังวะ อ๋อ กดปุ่มนี้ไปลงกดปุ่มนี้ โอเค ไปกดปุ่มนี้แล้วมันเมาเลื่อนบ่ไป <laughs> จากนั้นเราก็มาใช้โปรแกรมนะครับต้องเดี๋ยว driver มัน อัปเดตก่อน อัปเดต ปึ๊บ ไปอัปเดต driver ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มัน มี driver นะครับ โอเค ได้แล้ว driver ได้แล้วนะครับ พอ driver ได้เสร็จแล้วก็ใช้โปรแกรมนะครับ มาเลือกเป็น SPD ตัวนี้นะครับ กด FRP นะครับ หลุดแล้วมั้งเนี่ย หลุดแล้ว เดี๋ยวเสียบใหม่ ตัวชาร์จไม่ดี เอาสายชาร์จใหม่ครับ สายชาร์จใหม่ เอาอันนี้ โอเค เอาสายชาร์จใหม่นะครับ รุ่นเก่าก็จริงแต่มันก็ ปลดยากนะครับ ปลด Gmail นะครับ เสียบเลย โอเค เสียบปุ๊บนะครับ ลงไส้ driver ยังไม่ขึ้นนะครับ ต้องรอให้มัน driver ขึ้นก่อน ถ้า driver ไม่ขึ้นนี้มันจะ ไม่ได้นะครับ อ้าวแสดงว่า driver หลุด ต้องเข้าใหม่ เอามาดิ ต้องเข้าไอ้หน้า Recovery Mode ใหม่นะครับ อันนี้เห็นหน้าคนกดนะ ต้องใช้โปรแกรมนะครับตัวนี้ จริงๆก็ใช้ กดมือได้ครับ แต่บางทีมันยากครับ มันปิดบล็อกทุกทาง โอเค แล้วก็เลื่อนลงมา อันที่สอง กด โอเค ขึ้นแล้วนะ โอเค เสียบเลย เสียบเสร็จเจอ driver ปุ๊บนะครับไม่ต้องหวัง ให้กดตัวนี้เลยนี่ ปั๊บดู วิ่งครับจบนะครับ ดูนะครับว่ามันจะผ่านไหมนะครับ โอเคดันนะครับนี่ รอดูว่ามันจะกดผ่านได้ไหมนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อน เป็นตาอยู่ <laughs> เป็นตาอยู่นะครับ อ้าว โอ้ติดรหัสอยู่นะครับ ไอ้ตัวนี้ได้ใส่รหัสไว้ ดูนะครับ แต่มันติด Gmail นะครับ อันนี้ไปลองไปพยายามปลดแล้วด้วยมือแล้วมัน โอ้อย่างนี้ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ น่าจะหลุดนะ มันจะยากตอนก็เข้ากด Recovery Mode นี่แหละครับ แล้วก็พยายามให้ เจอ driver นะครับ ถ้าไม่เจอนี่ก็ไม่ได้นะครับ นานอย่างนี้น่าจะได้ นานๆอย่างนี้ อาจใช้เวลานาน เพราะว่าเราบ่ได้รีเซ็ตมันก็เลยนาน เพราะเกิดข้อผิดพลาดการอัปเดต เมื่อกี้นี่มันคือกดบ่ไป เราไปกดนี่มันนี่
อืม ถ้า ไปตัดมานะ
ฮะ
ตัดคลิปมาไปนะ
บ่แล้วซัดรถเนี้ย
<laughs>
นี่ เห็นป่ะนะ มันให้กดข้ามได้แล้วนะครับ เห็นปะ โอ้ผ่านนะครับ ก็ นี่ครับกด Gmail ก็ บางทีเห็นตัวเล็กๆนะครับ ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ต้องมีโปรแกรมนะครับ บางที นะครับ ต้องใช้โปรแกรม อันนี้อะไรวะเนี่ย ข้ามไปเลย โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นรุ่นเก่าก็จริง แต่ก็ไม่ได้ปลดง่ายนะครับผม ต้องมีเทคนิค ต้องมีวิชานะครับ ผมก็งอมอยู่นานเหมือนกันนะครับผม โอเค ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ อยากรู้โปรแกรม เนี่ย ดูนะครับ อยากรู้โปรแกรมนะครับ นี่ กดคลิกเดียว แต่เวลากดเข้าก็ กดไอ้ นานอยู่เหมือนกัน บางทีผมยังกดเข้าไม่ได้นะครับ ต้องใช้เวลานะครับไอ้ตัวนี้